กูอยากจะเตือนมากเลยคุณแม่สีตังบัวทองถ้าฟังอยู่ คุณแม่สีตังบัวทองกูติดตามมาตั้งแต่สมัยที่คุณแม่เริ่มดังใหม่ๆจนทุกวันนี้กูดังแทนแม่แล้วด้วยซ้ำไป และตอนนี้แม่กลับมาดังใหม่แล้ว คุณแม่สีตังบัวทองทำงานเลี้ยงชีพด้วยความสุจริต เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ไม่ควรจะดังด้วยซ้ำแต่ดังได้ คนจะดังเนี่ยด้วยภาพลักษณ์ที่สวยงามแต่คุณแม่ไม่สวยงามแต่คุณแม่มีจุดเด่นทำให้ตัวเองดังได้กูชื่นชมแม่มาก สมหยุด ที่แม่สีตังชอบพูดส้มหยุด กูเมื่อก่อนกู cover เล่นกูแม่สีตังตลอดส้มหยุดจนแม่ดัง แม่ดังไปออกทุกรายการคำว่าส้มหยุดคำเดียว กูดังจากการที่เสาไฟฟ้าหน้าบ้านคำเดียว ดังมาจากเหตุปัจจัยเดียวกันคือความแปลกแตกต่างจากชาวบ้าน แม่สะบัดผมสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ แม่สะบัดเก่งมากสะบัดผมอย่างเดียวไม่ต้องพูดอย่างกูด้วยซ้ำดังได้หาเงินได้มากมายกูนั่งแหกปากไม่รู้กี่ชั่วโมงกว่ากูจะได้ตังค์แม่สีตังสะบัดบ๊อบแค่ห้านาทีได้ตังค์เป็นแสน มึงว่าแม่สีตังเก่งไหมเก่งมาก แต่แม่สีตังเนี่ยดันไปพลาดเพราะมีความเชื่อผิดมีความเห็นผิด มีความเชื่อผิดมีความเห็นผิด เพราะอะไรไปเชื่อหมอดูร่างทรง พลาด ไปสนใจกับหมอดูพยากรณ์ทำนายทายทักเรื่ององค์ทรงเจ้า ไปอินกับสิ่งที่เป็นความเห็นผิดจนเดินสู่ความล่มจมล้มเหลว แม่สีตังฟังอาจารย์นะ แม่สีตังเดินออกมาจากหมอดูร่างทรงความเชื่อความเห็นผิดผิดซะ แม่สีตังยังหางานหาเงินได้ชีวิตจะไม่ตกต่ำตกอับ ยากจนเข็นใจ ถ้าแม่สีตังเดินออกมาจากเรื่องหมอดูร่างทรงซะ อีหมอดูร่างทรงพวกนั้นน่ะมีแต่ทำให้แม่สีตังล่มจมล้มเหลว ไม่สามารถทำให้แม่สีตังเจริญได้ถอยออกมาเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อยู่กับปัจจุบันขณะ ป่วยเป็นซึมเศร้าเป็นแพนิคเป็นไบโพล่า แม่สีตังต้องหาหมอ หาหมอแล้วกลับมาพัฒนาจิตใจ นั่งสมาธิเดินจงกรมมองไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากผลของการกระทำของตัวเอง เกิดขึ้นจากผลจากการกระทำของตัวเอง คุณแม่ยอมรับไปตามความเป็นจริง คุณแม่ต้องกลับมามีสติ คุณแม่ป่วยแบบนี้เพราะคุณแม่ไปมีความเชื่อเรื่องหมอดูร่างทรงคุณแม่เลยเกิดความวิปริตวิปลาส คุณแม่สีตางกลับมาได้แล้วนะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ ตั้งสติ กลับมาศึกษาหลักคำสอนกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะกลับมามีสติอยู่กับหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะคุณแม่สีตางขอให้หายโดยเร็ว อย่าเพ้อพบมโนพรรณนา อย่าละล่ำละลักกับอะไรกลับมายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง แล้วเริ่มมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วแก้ไขตัวเองซะ อาจารย์ตามติดชีวิตแม่สีตางมาตลอดเพราะชื่นชมในความเก่ง แต่อย่าออกนอกลู่นอกทางอย่ามีความเห็นผิด อยู่กับหมอดูร่างทรงอ่ะที่แม่ไปอ่ะนะมันไม่เจริญหรอกมันมีแต่ล่มจมเห็นหรือยัง ว่าความล่มจมมันมายังไง ถ้าแม่นะไม่กล้าเข้าไปหาหมอดูร่างทรงคนคนหนึ่งนะ เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณแม่เลย เดินออกมาซะนะ เดินออกมาซะ ขอเป็นกำลังใจให้ตั้งหลักตั้งฐานกลับมาได้ใหม่ ชีวิตจะกลับมาดีได้ ขอเป็นกำลังใจให้